สวัสดีครับ วันนี้พามาดู สวนมองตะวัน สวนน้ำดีใกล้บ้านนะครับ ใครอยู่ใกล้ๆก็แวะมาเล่นครับ อยู่ที่บ้านโนนแสนสุข ตำบลสังเม็ก อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับผม นี่ครับบรรยากาศ โดยทั่วไปครับ แวะมาดูได้นะครับ แวะมาเที่ยวชมเล่นน้ำช่วงปิดเทอม ภายในจัดตกแต่งสวยงามครับ มีจุดชมวิวจุดถ่ายภาพ มีห้องประชุมด้วยนะครับ นี่ครับ มีปลาสวยๆให้ดูด้วยครับ
เฮ้ย ถึงไหนกันแล้ว
เป็นจุดเช็คอินที่สำคัญอีกจุดหนึ่งครับ ห่างจากตัวอำเภอกันทรลักษ์ครับ ประมาณ สิบ กิโลครับผม แล้วเราก็เดินมาถึงเคาน์เตอร์ครับ เป็นจุดสั่งอาหาร แล้วก็ติดต่อที่จะลงสระว่ายน้ำกันครับ จะมีห้องอยู่ทางนี้ครับ เก็บชุดว่ายน้ำให้สามารถเลือกชุดได้ครับ
อยู่ไหนกันโอ้อยู่พุ่น
หรือว่าจะเป็นห่วงยางอุปกรณ์อื่นๆก็เลือกได้ครับ
เดินตามไม่ทันเลย
ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่สระน้ำครับ เราจะเลี้ยวทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้ครับ บรรยากาศดีนะครับ ทางโน้นครับจะเป็นสระน้ำ เดี๋ยวสักครู่ก็ถึงนะครับ นี่ครับสระน้ำจะมีอยู่สองส่วนครับ ส่วนที่เป็นสระน้ำของเด็กครับ ทางนี้ครับ ที่มีต้นดอกเห็ดอยู่สองต้นใหญ่ๆนะครับ เป็นร่มให้เด็กสามารถอยู่ได้นะครับ แล้วก็ยังมีที่กั้นแสงครับ เป็นผ้าสีเขียวๆนะครับ ที่เห็นทำให้ร่มเงากับลูกๆของเราที่ไปเล่นครับ จะได้ไม่ร้อนเกินไปนี่สองคนนี้นะครับ จะลงไปแล้วน้องพิมพ์นะครับ กับพี่วีนาครับวันนี้
โบกมือ
มีคุณแม่คอยดูแลอยู่ครับเอาแล้วลงน้ำนะครับ ตุ้ม โอ้โหครับ ลงน้ำเรียบร้อย ลงไปแล้วเรียบร้อยครับ เย็นสบายครับ น้ำใสสดชื่นเลยครับ นี่ครับ มีเด็กๆมาเล่นหลายคนครับ
เออ
จากหมู่บ้านใกล้ไกลครับ ก็มาด้วยครับ อืม มาเล่นกันเลยนะครับ สดชื่นสดชื่นเลย ก็จะมี สไลเดอร์นะครับ ให้เด็กๆขึ้นไปนะครับ สไลด์ลงมานะครับสักครู่เราจะไปดูนั่นครับลงแล้วครับ โอ้มีสไลเดอร์ครับ สีสวยงามเลย ฝั่งโน้นครับที่มองเห็นไกลๆนั้นเป็นสระของผู้ใหญ่นะครับ จะมีความลึกมากกว่าสระน้ำของเด็กครับ ทางโน้นก็มีสไลเดอร์เหมือนกันครับ ทั้งสองฝั่งเลย มีที่นั่งรอลูกๆด้วยนะครับนี่ทั้งสองฝั่งของสระครับ สามารถสั่งอาหารมานั่งทานและก็นั่งรอครับ ชมบรรยากาศ รอบๆสระครับ นี่ครับ มีต้นไม้รอบสระมองแล้ววิวสบายตาครับ สีเขียวสดใสทำให้เราสบายตาครับ นั่นเด็กๆก็เล่นสนุกสนานเลยครับ นี่ครับมุมของสไลเดอร์ที่เห็นชัดครับเอาลงมาแล้วครับนั่นครับ อืม นี่ครับ มีสามช่องนะครับ อืม ใส่ไว้สามสีครับ ข้างบนก็มีหลังคาป้องกันนะครับ กลัวว่าลูกๆของเราจะแดดร้อนเกินไปครับ มีอยู่สามช่องนะครับ ดึงดูดเด็กๆเลยครับ สีสดใส ฝั่งที่เห็นตอนนี้ครับ เป็นฝั่งของสระผู้ใหญ่ครับ มีสไลเดอร์สามช่องเหมือนกันครับ ตรงนี้เป็นช่องตรงกลางระหว่างสระครับ แล้วก็มาทางนี้เป็นสระของเด็ก เด็กๆสนุกสนานมากเลยครับ ถ้าสนใจครับไม่อยากไปไกลก็แถวใกล้ๆบ้านเรา ไปมาเรียบร้อยครับ บรรยากาศดีเลยทีเดียว หลังคาสีแดงๆทางโน้นจะเป็นจุดที่นั่งรอเด็กๆนะครับ อีกฝั่งหนึ่งครับ
อืม โอ้ อันนั้นตัวนี้น้ำมนต์น้ำพัดตัวนี้
ดูเด็กๆครับ สนุกมากครับ
<laughs>
ตรงกลางจะมีเกาะอยู่รอบต้นดอกเห็ดครับ จะตื้นกว่าบริเวณอื่นนะครับ ว่างๆปิดเทอมก็แวะไปดูครับ
โอ้
นี่เป็นจุดนั่งรอครับ ตรงหน้าเคาน์เตอร์นะครับ บรรยากาศทางห้องน้ำก็ดีครับ มีต้นไม้ปลูกไว้ล้อมรอบครับ อืม ดีมากเลยนะครับ รอบๆก็จะเป็นทุ่งนานะครับ มีลมพัดเย็นสบาย
เนาะ
มีที่นอนอาบแดดอีกครับ นี่ครับ น้องพิมพ์กับพี่วีนาลองไปนอนดูครับคลิปนี้พอไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ถ้ามีสถานที่อื่นๆ เดี๋ยวจะนำมาให้ชมใหม่อีกนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับผม